สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ พอดี ผมได้จากตัว Samsung รุ่นล่าสุดมานะครับ ใหม่กว่า Galaxy เอส หก และ เอส หก เอ ต่างหากนะครับ เพิ่งออกมานะครับ Samsung Galaxy J1 รุ่นนี้ออกมาที่หลังจริงแต่ราคาเบามากครับ ราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็เอ่อคงไม่มีอะไรมากกว่าสเปคเบาราคาเบานะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนรัก Samsung นะครับ ที่อยากจะใช้งานแน่นอนว่ารองรับ สอง ซิมนะครับ เอ่อหน้าตาจะเห็นว่าเป็นแบบนี้หน้าจอขนาด สี่จุดสาม นิ้วนะครับ ขนาดหน้าจอ สี่จุดสาม นิ้วก็ถือว่าเป็นเครื่องเล็กจับถนัดมือดีนะครับ มือผมเล็กมากผมขอบอกจับก็ใช้งานได้เต็มหน้าจอ ดีนะครับ รองรับ สอง ซิม แล้วก็ ตัวเครื่องทั้งหมดเป็นพลาสติกนะครับ เอ่อจะบอกว่าจะเอาเป็นโลหะก็คงไม่ใช่มั้งราคานี้ก็คงยากนะครับ ก็ได้เป็น พลาสติกแต่ว่าดีไซน์แบบโลหะเหมือนกับ Samsung Galaxy ในหลายๆรุ่นใน ที่มาในเจเนอเรชันนี้นะครับ เห็นว่าอย่างตัวเครื่องนะครับเห็นว่าขอบต่างๆนะครับเป็นสีขาว ปุ่มพลาสติกปุ่มกดนะครับปิดเปิดเครื่องก็เป็นพลาสติกนะครับ อ่า ด้านบนนะครับเห็นว่าตรงนี้มีขอบปุ๊บ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยอ่านี่จะมี พอ โค้งมาปุ๊บก็จะหักลงนิดนึงนะครับ เป็น บุ๋มลงไปเขาเรียกเป็นอะไรล่ะ มันลาดลงไปอะครับอืมแล้วก็จะมีตัว ช่องเสียบ หูฟังนะครับ อันนี้ก็ดีไซน์คล้ายๆพวก Galaxy Alpha นะครับ หรือ Galaxy Note ก็คล้ายๆกันนะครับ ตัว ปุ่มนะครับเร่งลดเสียงนะครับ ก็มีเท่านี้เองนะครับโอ้มีเสียงแป๊บที่ปิดฝาเครื่องไม่ สนิทนั่นเองอ่าประมาณนี้ปุ่มกดต่างๆยังครบอยู่เหมือนเดิมนะครับ แกะดูด้านหลังเอากล้องนะครับด้านหน้าสองล้านนะครับแล้วก็ด้านหลังห้าล้านนะครับ มีแกะฝาหลังได้แน่นอนนะครับแบต หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ไม่เยอะไม่น้อยครับซิมสองซิมนะครับมี micro เอส ดี micro เอส ดี ด้านนี้ซิมสองซิมหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้เลยง่ายๆสั้นๆ แบตก็แน่นอนว่าอึดนะครับเพราะว่า ซี พี ยู ตะกี้ไม่ได้บอกใช่ไหมครับว่าเป็น ซี พี ยู ที่เป็น Dual Core นะครับ ก็ยังเป็น Dual Core อยู่ หนึ่งจุดสอง กิก แล้วก็ แรม ให้มา ห้าร้อยสิบสอง เมก รวมถึงตัวพื้นที่หน่วยความจำภายในให้มา สี่นะครับ รอม สี่ หรือ Storage เนี่ย อาจจะเหลืออยู่ที่ให้ใช้งานอยู่ที่ สองกิกกว่าๆเท่านั้นเอง สองจุดสี่ สองจุดสาม กิกได้นะครับ โดยประมาณนะครับ มีสี่เหลือจะ สองจุดสาม ก็แน่นอนว่าเวลาใช้งานก็ต้องใส่เมมนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อที่จะใช้งาน ก็มาพร้อมกับ Android สี่จุดสี่จุดสี่ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด อ่า สี่จุดสี่จุดสี่ นะครับ อื่นๆ มีโหมดประหยัดพลังงานสูงสุดนะครับ ก็ตัวนี้คงเน้นเรื่อง สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาถูกแล้วก็ด้วยความเป็น Samsung นะครับ ใครที่เป็นแฟน Samsung ก็ได้เลยนะครับ ขนาดกล้องนะครับ ชัตเตอร์ อ่า นี่ถ่ายภาพใกล้ๆนะ ก็ยังโฟกัสได้นะ ห้าล้าน ได้ไหม อ่า นะครับ จะเห็นว่าหน้าชัดหลังเบลอนี่ยังพอไหวนะครับ หลังชัดหน้าเบลอก็ได้นะครับ ตัวนี้ กล้อง โหมดนะครับ หน้าสวย พาโนรามา เบส รูปภาพที่ดีที่สุด ภาพต่อเนื่อง กลางคืน กีฬานะครับ ก็จะมีโหมดให้เลือกอยู่นะครับ ใช้ได้เลย แต่ว่าโหลดเพิ่มไม่ได้แล้ว ได้เท่านี้ละ ตั้งค่าต่างๆนะครับ ตั้งค่าต่างๆ มีอะไรบ้าง อ่า โหมดโฟกัส ไอ เอส โอ ได้ถึงได้ สี่ร้อย นะครับ ไอ เอส โอ สี่ร้อย ตัวขนาดวิดีโอได้เป็น เอช ดี นะครับ โหมดบันทึกต่างๆ อ่า ตามนี้เลย จะกล้อง สอง ล้านด้านหน้าถ่ายภาพตัวเองนะครับ ก็มี Beauty Face นะครับ ปรับระดับได้ Preview ได้ในทันทีนะครับ ไม่ต้องรอถ่ายก่อนนะครับหันฝ่ามือเข้าหากล้องเพื่อถ่ายภาพอัตโนมัติหลังจากสองวิ หลังหันฝ่ามือเข้าหากล้อง ยังไงล่ะ อย่างนี้ครับ เข้าหากล้อง ก็จะมีปาล์มโหมดนะครับ แต่ว่าใช้ไม่เป็นซะงั้น หลังจากสองวินาที ก็คือใช้ปาล์มโหมดนะครับ มันจะ detect หน้านะครับ detect มือ แต่ว่าด้วยถ่ายอาจจะยากหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ เอาออฟทำไมล่ะ ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้ระยะระยะไกลๆหน่อยที่มัน detect มือนะครับ ตรงนี้มันจะใกล้ไปมันโฟกัสไม่ได้อะไม่มีหน้าคนด้วย ยาก ถ้าอยู่ใกล้ตอนนี้ที่เราถ่ายอยู่มันจะไม่ได้นะ ก็ตะกี้ลองออกนอกกล้องไปแล้วนะครับ แล้วก็ลองถ่ายเข้ามาดูนะครับ ก็ได้นะครับ ออกนอกการจับภาพในกล้องวิดีโอนะครับ ก็โอเคครับ โดยภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ ราคาถูกสเปคเบานะครับ ใช้งานต่างๆ ก็ได้ครบถ้วนนะครับ โอเค พี่ครับ อืม ลองเข้าเว็บดูนะครับ ก็ลองเข้าเว็บดูนะครับผม อ่า ประมาณนี้ ก็ลื่นดีนะครับ จะเห็นว่าตึงๆ เห็นโหลดไปครบซะด้วยซ้ำ ก็ลองตะกี้ก็ลองไปแล้วนะครับ โดยรวมภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัว Samsung Galaxy J1 นะครับ หรือ J1 นั่นเองนะครับ รุ่นเล็กราคาเบา ด้วยราคาระดับนี้ก็ถือว่าโอเคละ เอาไว้ใช้แค่ Galaxy Gift ก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วครับ ซื้อไปใช้งานแล้วก็ไปแลกของรางวัลต่างๆนะครับ ได้เลย ส่วนลดราคาต่างๆด้วย ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม สวัสดีครับ